สวัสดีจ้าป้ากวางคนโคราชบ้านเองค่ะ วันนี้เป็นวันศุกร์นะคะป้ากวางพามาเดินตลาดนัดค่ะ พอดีเมืองของป้ากวางเป็นเมืองเล็กๆนะคะ ไม่ใช่เมืองเมืองเอ่อศูนย์กลางเมืองใหญ่โตอะไรนะคะ ก็มีตลาดนัดมาทุกวันศุกร์นะคะ เดี๋ยวป้ากวางจะพาไปดูว่าตลาดนัดเอ่อเขตที่ป้ากวางอยู่อ่ะเขามีอะไรมาขายบ้างแล้วราคาประมาณเท่าไหร่นะจ๊ะเด้อวันนี้เป็นวันที่อากาศดีและมีแสงแดดออกเยอะเลยค่ะ ก็ เหมาะสำหรับการเดินตลาดนัดนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะป้ากวางก็อยากได้กางเกงแบบพริ้วๆเดินในสวนเหมือนกันค่ะ จะได้เย็นสบายโล่งๆ ไปค่ะป้ากวางพาไปดูตลาดนัดจ้า ก็จะมีร้านขายเสื้อผ้านะคะ ขายพวกเอ่อเสื้อกันหนาวเสื้อแจ็คเก็ตอะค่ะ เพราะว่ามันอากาศมันยังเย็นอยู่นะคะนะ เดี๋ยวป้ากวางจะมาดูกางเกง ตรงนี้ก็จะเป็นดอกไม้ ดอกไม้สวยงาม ส่วนมากคนฝรั่งจะชอบปลูกดอกไม้กันนะคะ แต่เป็นคนไทยจะชอบปลูกผักเนาะจ้ะ ป้ากวางชอบปลูกผักค่ะ เพราะว่าผักมันกินได้เนาะจ้ะ <laughs> อันนี้มันเป็น อ่า เป็นหอมค่ะ หอมที่เขาใช้เมล็ดน่ะค่ะ หอมที่ใช้เมล็ดโรยอะค่ะ มันจะงอกออกมาเป็นต้นๆ มันจะไม่มีหัวนะคะ หอมแบบเนี้ย ป้ากวางก็มีอยู่กระถางหนึ่งค่ะ ลุงทอมมี่เอามาปลูก อันนี้ก็ดิน ผักชีจ้ะนี่ ผักชีลาวจ้ะ ผักชีลาวฝรั่ง อันนี้อะไรเนาะนี่ อุ้ย ไทยบาซิก้า หุ่น เฮ้ย โหระพา มีโหระพาขายด้า โอ้ย ตายแล้ว ซึ่งโชคดีนะเนี่ย ป้ากวางมาเจอเนี่ย อื้อหือ โหระพาแม่เจ้า เดี๋ยวป้ากวางจะมาเอาจ้ะ เพราะว่ามันไม่ได้ปลูกง่ายๆเด้อจ้ะ โหระพาเนี่ย กี่โคนเนี่ย เจียวเจียวเจียว มีผักสลัด Så den här hur mycket kostar det?
tjugo.
Men uh, betala för kontant bara.
Kontant och Swish.
อ๋อ อ๋อสวิสโอเคทัก ยี่สิบโคนจ้ะเดี๋ยวป้ากวางมาเอา ยอคมมา <laughs> ทัก อันนี้ก็จะเป็น พวกถุงเท้าทักอะค่ะ ถุงเท้าถุงมือเด็กน้อย น่ารักตะมุตะมิ มีนิ้วดาดูจ้ะนี่ทักเองนะคะเนี่ย handmade แต่แพงนะคะนี่ไม่ใช่ถูกๆเด้ กี่โคนเนี่ย หกสิบโคน จะมีพวกกางเกงในเสื้อในค่ะ อันนี้ ร้านนี้ แล้วอีกที่หนึ่งก็จะเป็นดอกไม้เหมือนกันค่ะ ส่วนมากเขาเป็น อ่า ร้าน อ่า ร้านเคลื่อนที่อะค่ะ เขาจะไม่ค่อยมีแบบ บัตรรูดนะคะ ก็จะจ่ายเป็นเงินสด เดี๋ยวป้ากวางจะต้องไปกดตังมาซื้อโหระพาค่ะ อุ้ย ไม่เคยเจอเลยนะคะ เพิ่งเจอนะคะ โหระพา คือรู้จักเพาะเนาะ เมียเป็นคนไทยหรือเปล่า กล้วยไม้งามงามกล้วยไม้ นี่ก็แมงลัก อย่างงามเลยแมงลัก ป๊าดงามแท้ นี่ก็เอาไปแยกได้นะคะ ลงสวนได้เลย ไม่ต้องเพาะเม็ดนะคะ บางทีเพาะเม็ดอะ มันไม่ขึ้น มันก็เป็นสะระแหน่ งามงามสะระแหน่ อันนี้ผักชีเลือดค่ะ โอ้ยเขาเพาะมีแต่งามๆเนาะ แต่ป้ากวางจะมาเอาผักค่ะป้ากวางเห็นไว้แล้ว โซนนี้จะเป็นดอกไม้ค่ะ นี่ก็จะเป็นดอกไม้ที่มีดอกแล้วก็คือมีกระถางนะคะ ก็ปลูกลงดินได้เลยจ้ะ นี่ก็จะเป็นผลไม้ เดี๋ยวป้ากวางไปซื้อไปกดตังก่อนค่ะ แล้วเดี๋ยวป้ากวางมาซื้อ เพราะว่าเขาไม่ได้ ใช้บัตรรูดก็ต้องใช้เงินสดซื้อ เฮ้ย อันนี้เป็นอะไร ขนมปัง นี่เป็นขนมปังค่ะ
Jag har köpt mat hemma som om det är krig. Och jag äter ingenting. Jag bara fryser.
ตรงนี้จะเป็นสำนักงานนะคะ ที่เขา ขายบ้านนะคะ เนี่ยค่ะ เขาจะมีบ้านบ้านขาย แต่ว่าพวกนี้เขาต้องมีการประมูลนะคะ ใครให้ราคาสูงก็คือถึงจะได้บ้านหลังนี้ไปอะไรงี้ค่ะ เป็นบ้านเป็นอะไรกันเทสนะคะเนาะ เป็นสำนักงานนะจ๊ะเนี่ย เห็นไหมเนาะ นี่ เป็นเสื้อผ้าค่ะ ร้านขายเสื้อผ้า เสื้อผ้าใส่หน้าร้อน อ๋อนี่ใส่ดีนะคะเนี่ย ใส่หนาร้อน ลายงูเหลี่ยมป่ะนะ อืม เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะป้ากวางก็ เดินตลาดนัดได้โหระพามา ได้มาสอง สองถังน้อยๆค่ะ เป็นเบี้ยนะคะเนี่ย เป็นต้นกล้าค่ะ เดี๋ยวป้ากวางจะเอาไปลงสวน เพราะว่าป้ากวางไม่มีเม็ดเพาะค่ะ แล้วป้ากวางก็ได้ขนมปังมา ขนมปังกรอบค่ะ กินกับกาแฟนะคะ อร่อยมากนะคะเนี่ย สโกปูนะจ๊ะ ภาษาสวีเดนเนาะจ้ะ สโกปู อันนี้ก็จะเป็นสตรอเบอรี่ค่ะ ป้ากวางก็ได้มาสองกล่อง สี่สิบโคน เออ แล้วเดี๋ยวมีป้ากวางมีไอ้นี่ค่ะ ป้ากวางไอ้ค่ะ เป็นแว่นตาเก่าของป้ากวางนะจ๊ะ ก็คือป้ากวางไม่ได้ใช้อ่ะค่ะ แล้วเขาจะมีแบบ กล่องใส่แว่นตาบริจาคอะค่ะ เป็นแว่นตาสายตาหรือว่าแว่นตาปกติเนี่ยค่ะ ใครที่ไม่ได้ใช้แล้วนะคะ เอามาบริจาคนะคะ สวีเดน เพราะว่าเขาจะเอาไปให้คนยากไร้ ป้ากวางก็มีอยู่ที่บ้านเยอะค่ะ แต่ว่า อันเนี้ยเป็นอยู่ในที่ทำงานค่ะ ป้ากวางไม่ได้ใช้ กวางเอามาบริจาคค่ะ เดี๋ยวป้ากวางจะเก็บจากในบ้านมาบริจาคอีกค่ะ อันนี้เป็นประโยชน์มากนะคะ ห้ามทิ้งนะคะ สวีเดนส่วนมากเขาจะเอาไปบริจาคกันค่ะ เลย เนี่ยค่ะ เขาจะเขียนไว้ สะสมแว่นตา สำหรับการเอาไปช่วย คนยากไร้